สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง ที่รัฐสภาตัวแทนองค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำโดยนางสาวณัฐนิต ดวงมุสิทธิ์หรือใบปอและนางสาวธนลภ ผันชัยหรือหยกเดินทางมายื่นต่อคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการทำร้ายร่างกายในบริเวณพื้นที่ศาลจึงขอให้คณะกรรมาธิการตรวจสอบการใช้อำนาจหรือการใช้อาวุธ ทั้งนี้สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่นางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งถูกตำรวจศาลใช้ดิ้วหรือกระบองทำร้ายซึ่งเป็นยุทธภัณฑ์ที่มาจากภาษีของประชาชน และเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวยังลอยตัวไม่ได้รับการตรวจสอบจึงขอให้คณะกรรมาธิการดำเนินการตรวจสอบว่าใช้อำนาจอย่างเหมาะสมหรือไม่ นางสาวณัฐนิตบอกว่านางสาวเนติพรถูกคุมขังในข้อหาละเมิดอำนาจศาลและได้ประกาศอดอาหารเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมารวมเป็นเวลา สาม วันแล้วเนื่องจากรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมและตอนนี้อาการเริ่มแย่ลงมีอาการหน้ามืดต้องมีคนช่วยพยุง จึงเดินทางมาเพื่อเรียกร้องว่ามีประชาชนถูกทำร้ายในพื้นที่ศาล ด้านนางสาวศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลเปิดเผยหลังรับเรื่องร้องเรียนว่าประเด็นนี้มีความเกี่ยวข้องกับหลายคณะกรรมาธิการจึงจะนำไปพิจารณาว่าจะสามารถส่งเรื่องดังกล่าวไปยังคณะกรรมาธิการชุดใดได้บ้างรวมทั้งคณะกรรมาธิการกฎหมายที่ตนเองเป็นกรรมาธิการอยู่รวมทั้งคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนที่มีนางสาวพนิดามงคลสวัสดิ์สสสมุทรปราการพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนรับเรื่องร้องเรียน ส่วนนางสาวพนิดาบอกว่าจะนำความเดือดร้อนของประชาชนปรึกษากับฝ่ายกฎหมายว่าจะสามารถดำเนินการต่อในด้านใดได้บ้างส่วนครุภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในหนังสือร้องเรียนจะนำไปสอบถามในชั้นกรรมาธิการว่ามีเหตุผลและที่มาอย่างไรเพื่อให้งบประมาณต่างๆถูกใช้อย่างคุ้มค่าและไม่ให้กลับมาทำร้ายพี่น้องประชาชนเอง ก่อนหน้านี้ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งให้บุ้งเนติพรและหยกมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลโดยศาลสั่งจำคุกบุ้งหนึ่งเดือนโดยไม่รอลงอาญา พร้อมทั้งวันนี้หยกไม่มาศาล ศาลจึงสั่งให้ออกหมายจับหยกทะลุวังเพื่อมาฟังคำสั่ง โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองเป็นบุคคลภายนอกแม้จะอ้างว่าเป็นเพื่อนกับนายสหรัฐแต่ไม่สามารถเข้ามาก้าวก่ายได้หากต้องการทราบสิ่งใดย่อมสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ป้อมยาม แต่การที่ทั้งสองถือวิสาสะปีนเข้าไปในลักษณะท้าทายเจ้าพนักงานตำรวจศาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นการเจตนาฝ่าฝืนคำสั่งในพื้นที่ควบคุมอย่างร้ายแรงเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งให้หยุดการกระทำผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองกลับแสดงท่าทีขัดขืนและมีการทำร้ายเจ้าพนักงาน ผู้พิพากษาในคดีนี้ได้แก่สุวรรณทองเนื้อแข็งและณัฐชัยมาปราณีต โดยขณะนี้มีรายงานว่าได้มีการยื่นประกันตัวบุ้งทะลุวังแล้ว โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่โฟลกอดีตสามเณรถูกควบคุมตัวระหว่างรอฟังคำสั่งประกันตัวในชั้นอุทธรณ์หลังศาลพิพากษาจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากการปราศัยพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ในการชุมนุมบายบายไดโนเสาร์ของกลุ่มนักเรียนเลวที่สยามสแควร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลไต่สวนพยานฝ่ายผู้กล่าวหาสองปากได้แก่ตำรวจศาลที่ใช้ดิ้วเหล็กฟาดบุ้งและรปภ.ศาลที่อยู่ในเหตุการณ์ ขณะที่ผู้ถูกกล่าวหามีพยานเข้าเบิกความตอบศาลหนึ่งปากคือตัวของบุ้งเอง ในทางการไต่สวนตำรวจศาลและรปภ.ของศาลรวมทั้งบุ้งได้ความว่าหยกเข้าไปยืนเกาะกำแพงเพื่อพยายามพูดคุยกับโฟลกอดีตสามเณรเพื่อพูดคุยสอบถามว่าโฟลกต้องการรับประทานอาหารอะไรในระหว่างรอฟังคำสั่งประกันตัวหรือไม่และสอบถามเรื่องรายชื่อที่เขาต้องการให้เข้าเยี่ยมในเรือนจำกรณีที่เขาไม่อาจได้รับการประกันตัว โดยที่ขณะนั้นบุ้งยืนเกาะกำแพงอยู่ด้านนอกศาลฝั่งซอยเจริญกรุง หกสิบสาม ต่อมาตำรวจศาลได้ใช้มือผลักดันไปที่ร่างกายของหยกมีเจตนาให้หยกออกจากบริเวณนั้นซึ่งบุ้งได้ร้องตะโกนให้เลิกจับหยก เพราะการจับที่ช้อนขึ้นในลักษณะดังกล่าวอาจถูกเข้าที่หน้าอกของหยกได้ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทระหว่างบุ้งและตำรวจศาลคนดังกล่าวที่บริเวณหน้าทางออกของศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งตำรวจศาลรปภ.และบุ้งเบิกความให้การตรงกันว่าบุ้งได้ตะโกนถามชื่อของตำรวจศาลคนที่ทำการจับหยกและถามว่าแตะทำไมและจับหน้าอกเด็กทำไม เหตุกระทบกระทั่งดังกล่าวท้ายที่สุดทำให้ตำรวจศาลผลักเข้าที่เหนืออกบริเวณไหล่ซ้ายของบุ้งสองครั้งโดยปรากฏภาพตามวิดีโอกล้องวงจรปิดของงานเก็บสำนวนดำของศาลอาญากรุงเทพใต้ต่อมาบุ้งได้พยายามยืดขาเตะเจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าวแต่ปรากฏว่าเตะไม่ถึงและตำรวจศาลคนดังกล่าวได้หยิบกระบองยืดหดหรือดิ้วเหล็กประจำตัวขึ้นมาใช้ตีเข้าที่บริเวณแขนซ้ายของบุ้งจนมีเลือดไหล โดยในวันดังกล่าวศาลได้เรียกไต่สวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่บุ้งไม่สามารถขึ้นไปพบผู้พิพากษาได้ในทันทีเนื่องจากต้องไปโรงพยาบาลเพื่อทำแผลที่แขนก่อนต่อมาศาลอาญากรุงเทพใต้กำหนดนัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้พยานเบิกความที่ชื่อสิบตำรวจเอกชิษณุพงษ์เพชรคอนรับราชการในตำแหน่งตำรวจศาลประจำการศาลอาญากรุงเทพใต้ ในวันเกิดเหตุ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาขณะที่พยานปฏิบัติงานได้รับแจ้งว่ามีบุคคลปีนรั้วบริเวณห้องขังใต้ถุนศาลพยานจึงได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับรปภ.อีกหนึ่งนาย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพยานได้พบกับหยกเยาวชนหญิงหนึ่งคนซึ่งในขณะนั้นไม่ทราบชื่อพิงตัวอยู่กำแพงตึกของศาลฝั่งบริเวณซอยเจริญกรุง หกสิบสาม เพื่อพูดคุยกับผู้ต้องขัง ที่อยู่ในห้องควบคุมตัวในตึกและพบกับผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ซึ่งขณะนั้นพยานไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนอยู่บริเวณนอกรั้วเหล็กของศาล หลังจากนั้นพยานแสดงตัวว่าเป็นตำรวจศาลและแจ้งให้หยกทราบว่าการกระทำของเธอเป็นการประพฤติที่ไม่เหมาะสมและขัดต่อความสงบเรียบร้อยบริเวณศาลจึงได้เชิญตัวออกจากบริเวณดังกล่าวแต่หยกไม่ปฏิบัติตามและยังอยู่ที่เดิมพยานจึงได้เข้าไปจับแขนของหยกให้ลงมาจากบริเวณรั้วศาล ขณะเดียวกันพยานถูกบุ้งที่อยู่นอกรั้วศาลคว้าคอเสื้อจนศีรษะให้ศีรษะติดกับรั้วของศาล ทำให้ต้องปล่อยมือออกจากแขนของหยกที่อยู่บนรั้ว และแยกตัวออกมาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเรียกกำลังเสริมจากสน.ยานนาวาเพื่อขอความช่วยเหลือให้เข้าควบคุมความเรียบร้อยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อมาพยานพบกับบุ้งและหยกอีกครั้งที่บริเวณทางออกของศาลและมีปากเสียงกันเนื่องจากบุ้งมีท่าทีต้องการหาเรื่องกับพยานคือต้องการทราบว่าพยานชื่ออะไรพยานจึงได้ผลักเข้าที่ไหล่ซ้ายของบุ้งไปหนึ่งครั้งและบอกให้บุ้งถอยห่างออกจากตัวเองแต่บุ้งยังเดินเข้ามาหาพยานอยู่อย่างต่อเนื่องพยานจึงได้ผลักที่ไหล่ซ้ายของบุ้งอีกครั้งและถอยห่างออกมาแต่บุ้งได้มีท่าทีทำร้ายพยานด้วยการเตะเข้าที่บริเวณขาทำให้พยานจับกระบองยืดหดประจำกายมาถือไว้และตีเข้าที่แขนของบุ้งหนึ่งครั้งเพื่อระงับเหตุและป้องกันตัวซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานนาวาเข้ามาถึงศาลเหตุการณ์ทุกอย่างยุติลงไปแล้ว พยานมีหลักฐานในขณะเกิดเหตุเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณศาลและภาพจากกล้องที่ติดตัวของพยานในขณะปฏิบัติงานอยู่ซึ่งทั้งหมดได้อ้างส่งต่อศาลแล้ว สิบตำรวจเอกชิษณุพงศ์แถลงต่อศาลเพิ่มเติมว่าการกระทำของพยานในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปตามหลักปฏิบัติของตำรวจซึ่งพยานได้ผ่านการเข้าอบรมหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอ้างส่งใบประกาศนียบัตรเป็นหลักฐานไว้ด้วย พยานตอบศาลว่าผู้เกี่ยวข้องกับผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้พยานไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน